ขอบคุณคุณอรณิตค่ะ
ผู้ใช้แรงงานนั้นถือว่าเป็นคนกลุ่มใหญ่ของประเทศนะครับที่มีส่วนในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมตลอดมาครับแต่ว่าสำหรับพื้นที่สื่อแล้วเรื่องราวของแรงงานได้รับความสนใจน้อยมากนะครับเมื่อเทียบกับสัดส่วนของแรงงานทั้งประเทศในเวทีสภาผู้ชมและผู้ฟังรายการโดยไทย พี บี เอส กลุ่มแรงงานจึงมีข้อเสนอบางอย่างไปยังสื่อมวลชนติดตามรายงานจากนักข่าวพลเมืองนักสื่อสารแรงงานครับ
แม้ยุคนี้จะได้ชื่อว่ามีเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนก้าวหน้า เกิดช่องทางสื่อบอกเล่าเรื่องราวมากมายหลากหลายรูปแบบ แต่การเติบโตของเครื่องมือสื่อสารก็ไม่ได้ช่วยเพิ่มพื้นที่สื่อให้ผู้คนมากนัก โดยเฉพาะกลุ่มแรงงานที่แม้จะมีคนส่วนใหญ่ของประเทศ แต่กลับไม่ได้รับความสนใจจากสื่อและสังคมอย่างที่ควรจะเป็น นี่คือเสียงสะท้อนจากเวทีสภาผู้ชมและผู้ฟังรายการประเด็นแรงงาน ซึ่งจัดขึ้นที่ไทย พี บี เอส เมื่อต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
สื่อทุกวันนี้ คิดว่าไม่ได้นำนำเสนอสิ่งที่เป็นประโยชน์และเป็นสาระมากเท่าที่ควร ส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปในในการบันเทิงซะมากกว่าค่ะ รู้สึกว่าน้อยมากที่จะสะท้อนถึงปัญหาของแรงงานนะคะในในด้านสื่อ ส่วนใหญ่ก็จะเท่าที่เห็นก็จะเป็นเรื่องของ สิ่งที่ไม่ดีที่เกิดขึ้น
นอกจากพื้นที่ข่าวแรงงานจะน้อยแล้ว ทัศนคติของสื่อมวลชนต่อแรงงาน ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่กลุ่มแรงงานตั้งเป็นประเด็นเอาไว้
จึงทำให้สื่อเนี่ยเมื่อนำนำข้อมูลนำข่าวสารในทางส่วนของผู้ใช้แรงงาน หรือสหภาพแรงงาน หรือผู้ใช้แรงงานออกไปเนี่ยไปสู่สังคมเนี่ยก็ยังมีทัศนคติที่หรืออคติ ทำให้ไม่ได้ข้อเท็จจริง และก็ไม่สามารถที่นำไปสู่การแก้ปัญหาในระยะยาวอย่างยั่งยืนได้
ผู้ใช้แรงงานที่มาร่วมเวทีบอกว่าอยากให้สื่อทำการสื่อสารเพื่อปรับทัศนคติของสังคมที่มองแรงงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งทัศนคติที่มีต่อแรงงานข้ามชาติ และที่สำคัญไม่แพ้กันคือการสื่อสารเพื่อให้ความรู้เรื่องสิทธิต่างๆ เช่น สิทธิในหลักประกันสุขภาพ และข้อกฎหมายที่ต้องปฏิบัติตาม นอกจากนี้พวกเขายังเสนอให้มีการสื่อสารในภาษาที่หลากหลาย เพื่อให้เข้าถึงผู้ใช้แรงงานที่มาจากหลากหลายวัฒนธรรมด้วย
เมื่อเราได้เข้าสู่ระบบหรือว่าการพิสูจน์สัญชาติแล้วเนี่ยเราควรที่จะ ได้มีโอกาสได้รับข่าวสารเหล่านี้เพื่อเราแรงงานข้ามชาติเราจะปฏิบัติตามกฎหมายของไทยแบบนี้ครับ
ที่ผ่านมาถ้าสมมุติว่าในการทำงานเนี่ยนะทำแล้วสังคมรอบด้านไม่รู้นะหรือว่าสังคมอื่นไม่รู้เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นปัญหาเวลาเราขับเคลื่อนประเด็นว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่พวกเราขับเคลื่อนนี่มันคืออะไรเราต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แรงงานถือเป็นกลุ่มคนที่กระตือรือร้นเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลง ซึ่งจำเป็นต้องมีสื่อสาธารณะคอยตอบสนอง อันจะนำไปสู่สังคมที่เป็นธรรม ทั้งกับกลุ่มผู้ใช้แรงงานและสังคมโดยรวม นักข่าวพลเมือง เครือข่ายนักสื่อสารแรงงาน รายงาน